ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนจะไปถึง ไม่มีคำว่าสูงว่าได้หากใจถึงจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไป
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการบำเพ็ญบารมีตามพระโพธิสัตว์นะครับสำหรับวันนี้ก็ที่บำเพ็ญไปก็คือขันติบารมีครับเนี่ยครับมือพองเลยครับ ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องมีขันติความอดทนนะครับในการทำสิ่งที่เราตั้งใจนะครับ ที่จะทำให้พื้นที่ที่เราดายหญ้านะครับโล่งเตียนและเกิดความสวยงามนะครับ เพื่อให้เป็นพื้นที่ใช้สอยที่เกิดประโยชน์นะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปในวันนี้ขอบคุณครับ